สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มาพบพ้อกับพี่จ่าปทุมราชคือเก่าครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศตอนเที่ยงๆครับกับพี่จ่าก็เพิ่งกินข้าวแล้วนะครับกินกับแกงหน่อไม้ครับตำบักหุ่งครับ บรรยากาศเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาสบายๆครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับเดี๋ยวพี่จ่านะครับ สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิง งัวแม่ลูกครับงัวตัวสีแดงๆครับข้างหลังครับ สีแดงๆครับงัวแม่ลูกนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับว่า งัวเป็นยังไงนะครับ ราคาสิเปิดประมาณเท่าไหร่ครับไปเบิ่งน้ำกันครับ ครับพี่น้องครับมาเบิ่งน้ำกันครับ เป็นงัวแม่ลูกนะครับงัวไทยเขาเนาะ แดงจึงครึ่งครับเบิ่งแม่เพิ่นครับ แดงจึงคือเป็นงัวแม่ลูกครับ ลูกเพิ่นกำลังกินนมอยู่ครับเด้อ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดน้ำกันครับ เป็นงัวแม่ลูกนะครับ ตอนนี้สถานะแม่เพิ่นก็คือเพิ่นท้องใน2 เดือนครึ่งนะครับ ท้องใน2 เดือนครึ่ง ผสมบามันครับ ผสมวันที่20มิถุนาที่ผ่านมานะครับ ผสมวันที่20มิถุนาที่ผ่านมาครับ ลูกเพิ่นก็ประมาณ5 เดือนกว่าๆครับ นะครับงวดตัวนี้ครับความสูงแม่เพิ่นก็ประมาณ130บวกครับ ส่วนลูกเพิ่นก็ประมาณ100อาจจะเป็น100ประมาณ115เนาะประมาณนี้ครับ ลูกเพิ่น ตัวนี้เคยมีลูกมาแล้ว2ตัวครับ ร่วมกับตัวนี้นะกับกำลังเป็นดูดนมอยู่ ตัวที่3ในท้องนะครับเด้อ เบิ่งครับเบิ่งน้ำกันครับนมสีเต่านะครับ เบิ่งเล็บเบิ่งหยังดีเบิดครับ ครับเล็บดำครับเบิ่งหน้าแข้งกระดำนะครับ หน้าเพิ่นดำแดงนะครับ กินหญ้าเก่งครับงวดตัวนี้ครับ กินหญ้าเก่งนะครับ ตรงหน้าผากเพิ่นจะมีขนสีขาวๆนิดหน่อยครับเห็นไหมครับนิดเดียวนะครับนี่บกี่เซนครับเบิ่งน้ำกันครับ นี่บกี่เซนเองครับหน้าผากกันเนาะ ตัวมันให้ลูกดีให้ลูกงามครับเบิ่งครับน้ำกันครับแดงจึงครึ่งครับ เบิ่งฟังนี่ครับ เบิ่งหน้าตาเพิ่นครับ ท้อง2 เดือนครึ่งครับ ส่วนลูกเพิ่นเนี่ย เมื่อ2 เดือนกว่านะครับเพิ่นเคยเป็นโรค lumpy skin นะครับ ตอนนี้ก็เศร้าแล้วครับ กำลังรักษาแผลนะครับเด้อตอนนี้ ขนกำลังปงครับไม่ต้องห่วงครับขนปงทดแทนนะครับ เดี๋ยวก็เห็นแผลนะครับ ลูกเพิ่นนี่อู้ครับเบิ่งถ่ายเบิ่ง โครงสร้างครับโครงสร้างดีครับลูกมันครับ อาจจะมืดแน่นะครับ มันทรงลูกดีครับงัวตัวนี้ครับมึงโครงสร้างมึงโครงสร้างลูกมันครับ เบิ่งถ่ายเบิ่งขาเบิ่งแข้งมันครับผม โครงสร้างดีนะครับเลี้ยง ลูกบ่ถึงปีกันน่าสิขายได้2-3 หมื่นนะครับมันตัวใหญ่ครับ งัว5 เดือนกว่าๆครับมึงครับลูกเพิ่น แต่เพิ่นเคยป่วยมาครับแต่ตอนนี้เพิ่นหายแล้วครับหายแล้ว ยังไม่ได้ออกนมครับยังกินนมมันอยู่ เบิ่งหางครับหางเพิ่นยาวครับ หางเพิ่นยาวครับแม่เพิ่น ท้อง2 เดือนครึ่งครับ เบิ่งเพศนะครับเพศดำแดงครับเด้อ กินหญ้าเก่งครับกินหญ้าเก่ง ลูกเพิ่นนิสัยดีครับนิสัยดีแห้งลูกเพิ่น โครงสร้างลูกเพิ่นใหญ่ครับ ใหญ่ เคยเพิ่นมาป่วยมา2 เดือนก่อนผมจะใหญ่กว่านี้ครับ มึงหน้าแม่มันครับ สูงประมาณ130ครับ รายละเอียดกันครับเป็นเบิ่งไปเรื่อยเนาะ มึงหูมึงเขาครับ เคยมีลูก2 โตครับ โตที่3ในท้องนะครับเด้อ เล็บยังดีบัดครับผม นาเลี้ยงครับผม อ่ะผมจะเปิดราคาด้วยครับเด้อ อ่ะงัวโคมนี่ครับ แม่ลูกครับ เปิดราคาอยู่58,000ครับ58,000สนใจก็โทรมาหายายจอยเลยครับเด้อเบอร์โทรผมใส่ไว้ในคลิปนะครับเด้อ นะครับแม่ลูกนะครับแม่ลูกครับแม่ครับ กับลูกเพิ่งกำลังกินหญ้าอยู่ครับ เปิดราคา58,000ครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองราคามาเว้า พูดคุยกับยายจอยคือเก่าครับผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับ พิกัดก็คือตำบลนาว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ ถ้าผู้ใดมาบ่ถือกะมีปั๊มน้ำมันนะครับซอยปั๊มน้ำมันครับ บ้านสร้างกรครับผม มาเบิงมาชมเลยครับผมเอาไปเลี้ยงครับ บ่แยกนะครับบ่แยกครับ ขายแพ็คคู่ครับ58,000ครับ ผู้ใดสนใจครับก็ โทรมาหายายจอยมาเว้ามาคุยมาพูดคุยครับ ต่อรองราคาเบิ่งนะครับเด้อเอาไปเลี้ยงครับหนาเลี้ยงครับคู่นี้ครับ สำหรับคลิปนี้พี่จ้ากะ นำมาฝากแม่ลูกนะครับเด้อ ขอบคุณมากครับ